สวัสดีครับผมในทริปนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับการสะบัดเสียงนะครับเป็นลักษณะของการสะบัดเสียงที่ใช้ในการสะล้อหรือว่าเครื่องดนตรีอื่นๆก็สามารถใช้ได้เกือบทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าการสะบัดเสียงเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของการใช้3เสียงขึ้นไปนะครับทีนี้เวลาสีเข้ากับสะล้อเนี่ยก็จะเป็น1คันชักต่อ3ตัวโน้ตเดี๋ยวลองมาทำกันนะครับ เอาสายโดก่อนโดเรมีนะฮะ คันชักเข้า นะฮะ นะฮะนี่คือการสะบัดง่ายๆนะฮะแล้วเราจะใช้สายเอกก็ได้เหมือนกันซอลาทีนะฮะ นะฮะ3เสียงต่อ1คันชักนะครับ ลักษณะนี้ถามว่าถ้าเป็นคันชักเข้าเราจะได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับในกรณีนี้เช่น ซอลาที ซอลาที อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งในกรณีที่เราจะใช้กับการบรรเลงเพลงทั่วไปกับการสะบัดนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าความเหมาะสมณจุดนั้นจุดนี้ของเพลงนั้นควรที่จะมีการสะบัดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เอาละครับขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับเราก็ไปเจอกันในทริปหน้าสำหรับทริปหน้านั้นจะเป็น skill ในการฝึกอย่างไรนะครับไปพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม